สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 ตุลาคม 2567 ขณะนี้ก็เวลา 7 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ สำหรับเมื่อเช้านี้ก็มีความชื้นที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย โอ้โห พี่น้องครับ น้ำค้างลง ภาษาชาวบ้านก็เรียกน้ำหมอกบางพื้นที่ก็ความชื้นเยอะเลยครับ สิ่งที่ตามมาโอกาสตอนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวเลย ก็ยังไม่ถึงกับ 100% นะครับพี่น้อง แล้วทีนี้ ฤดูฝนก็จะหมด ทุเรียนสวนทุเรียนเราศัตรูพืชก็เปลี่ยนไปตามกาลฤดูเอาครับพี่น้อง จากหนาว จากฤดูฝนส่วนใหญ่หนอนจะเข้านะครับฤดูฝนหนอนจะเข้ามาทำลาย แล้วทีนี้ถ้าแล้งล่ะ เฟียไฟครับ เฟียไก่แจ้ครับเพียกลุ่มเพียจะเข้ามาทันที นี่แหละครับศัตรูของเขาจะเปลี่ยนไปทันที แล้วโรคพืชล่ะ ถ้ามีความชื้นเยอะขนาดนี้ก็บอกตามตรงนะครับ สนิมจุดสลาย ถ้าเราไม่ป้องกัน สนิมจุดสลายจะเป็นสนิมจุดสลายทันทีครับ เราต้องป้องกันเขาด้วยนะครับหนึ่งป้องกันศัตรูพืช ศัตรูพืชก็จะเปลี่ยนไปก็คือ หนอนจะไม่ค่อยมีแล้วครับ จะเป็นกลุ่มเพี้ยแทนไอ้พวกเพี้ยไก่แจ้นี่ครับตัวดีครับพี่น้องแล้วก็เพี้ยไฟ นี่แหละครับ เราต้องป้องกันเขาไว้ ถ้าหนาวหนาวจัดๆไอ้ที่น่าเป็นห่วงก็คือลายแดงไอ้กลุ่มพวกนี้เรามองไม่เห็นเลยนะครับศัตรูกลุ่มพวกนี้เรามองด้วยตาเปล่าจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นักเอาถึงเวลานั้นก็เป็นแว่นตาของหมอดูก็มีประโยชน์แล้วนะครับพี่น้องเราก็ซื้อมาติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันเอามาส่องดู ว่าเขาอยู่ในลักษณะแบบไหนมีเยอะมีน้อยเราก็ค่อยมาป้องกันเขาไว้ถ้าเขาไม่เข้ามาเลยเราก็ ไม่ต้องไปพ่นเพื่อให้ประหยัดงบประมาณของเรา สำหรับ สนิมจุดสลายนี้ เราก็ป้องกันไว้ไอ้นี้ดีที่สุดนะครับเพราะช่วงนี้น้ำค้างลงเยอะแต่ละวันก็มีแต่90 90 ขึ้นทั้งนั้นเลยเกือบ 100% ก็เปรียบเสมือนฝนตกเลยก็ว่าได้แต่มันเป็นน้ำค้างเนี่ยที่อันตรายครับ แต่ก็มีความโชคดี มีโชคดียังไง แสงแดดมาครับ ในเมื่อแสงแดดมาเขาก็ไปหยุดยั้ง เพื่อให้น้ำค้าง แห้งเร็วที่สุด มันก็ไปหยุดยั้งได้ระดับหนึ่งว่างั้นเถอะครับพี่น้อง สำหรับสนิมจุดสาหร่ายนี้บางท่านว่ามันอยู่ตรงไหนล่ะครับ ส่วนใหญ่สนิมจุดสาหร่ายนี้จะอยู่ใต้ใบของทุเรียนนะครับ จะอยู่ใต้ใบของเขา อยู่ทางนี้ฝั่งนี้จะออกเป็นสนิมสนิมดำๆลายๆ สักหน่อยแต่ต้นนี้ยังไม่เป็นครับยังไม่เป็นต้นนี้ เอา ใบก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ เพราะสาเหตุอะไรเขาถึงไปเป็นอยู่ที่ใต้ใบ เพราะใต้ใบนี้ไม่โดนแสงแดดครับ จะไม่ค่อยโดนแสงแดดโอกาสก็เหมือนเราซักเสื้อซักผ้า เราเอาไป <coughs> ขอโทษขออภัยนะครับ ตอนเช้าน้ำค้างลง เราเอาไปตากแดด แต่ที่นี้ไม่มีแดดโอกาสที่เขาจะเป็นชื้น แล้วก็เป็น กลุ่มพวก อะไรล่ะลืมซะแล้วพี่น้อง โอ้เขาจะเป็นเชื้อรา ก็เหมือนเราซักเสื้อผ้านี่แหละครับไม่มีแดดเอาไปตากมันก็เป็นเชื้อราก็เหมือนกันนี่แหละครับถ้าอยู่แดดมันก็ไม่เป็นถ้าอยู่ในร่มมันก็เป็นลักษณะเช่นนั้นนะครับพี่น้องนี่ แท้ทีนี้ใบอยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้องเอ๋ย ที่สวนของผมก็จะเอารุ่นนี้แหละ เราจะรักษารุ่นนี้เราจะบำรุงรุ่นนี้เราจะสะสมอาหารรุ่นนี้แหละครับพี่น้องเพื่อเตรียมตัวออกดอก ใน ปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวา เอานี่ครับพี่น้องเอ๋ยแต่ก็บอกตามตรงแล้วครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักสาเหตุอะไรสาเหตุที่เราทำไม่ทันนะครับเราไล่เวลาไม่ทันเพราะเรามีคนเดียวทำคนเดียวนะครับต้องขอย้ำนะครับที่สวนพ่อน้องไอติมลุยสวน ทำแต่เพียงผู้เดียวทั้งหมด82ไร่นะครับทุเรียน 1,200 กว่าต้นมังคุด750ต้นเราถึงไล่เวลาเขาไม่ทันถ้าอยู่ในลักษณะเช่นนี้ท่านก็เติมปุ๋ยสูตรเสมอลงไปทางดินเพื่อบำรุงเขาก่อนนะครับณเวลานี้นะครับช่วงเดือนตุลานี้ถ้าออกมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้นะ เราก็เติมปุ๋ยสูตรเสมอทางดินหรือบวกด้วยปุ๋ยอินทรีย์ท่านก็เติมลงไป ทางใบก็สูตรเสมอ ท่านก็เติมลงไปเพื่อบำรุงเขาเพื่อให้ใบเขาเขียวเข้มออกมา ถ้าอยากให้ใบเขียวเข้มท่านก็จัดแมกนีเซียมเข้าไปเต็มที่ครับ แล้วทีนี้ ถึงเวลานั้นถ้าใบเขาถางออกมาลักษณะเช่นนี้นะครับ ขอโทษขออภัยต้องเหวี่ยงกล้องนะครับถ้าใบเขาออกมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้แล้วอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ มันก็อยู่ในกระบวนการสะสมอาหารสะสมอาหารเราก็ใส่8 24 24ลงไป เราจะถอยไนโตรเจนออกมา ทางใบล่ะ ทางใบเราก็ใส่0 52 34ก็ถอยไนโตรเจนออกมาทางนั้นเลยครับเน้นไปที่ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเพราะช่วงนั้นเราถอยไนโตรเจนออกมาเพื่อไม่ให้เขาแตกใบอ่อนออกมาเนี่ยครับพี่น้องลักษณะเช่นนั้นนะครับ นี่ครับ แสงแดดออกมาแล้วครับโชคดีหน่อยครับ เพื่อให้น้ำค้าง เขาแห้งเร็วขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นโรคสนิมจุดสลาย นี่ครับ อยู่ในลักษณะเช่นนี้ สำหรับ วันนี้ก็ สำหรับสวนของผมเองก็มาแนะนำหรือว่าผมเนี่ยจะจัดการนะครับ จัดการในลักษณะเช่นนี้ คือว่าถ้าน้ำค้างลงเยอะ ก็ถ้ามีเวลาก็มาพ่นยาป้องกัน สนิมจุดสลาทางใบ นะครับ พี่น้องแล้วที่ขาดไม่ได้ก็ใบลักอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ท่านก็บำรุงเขาซะถ้าบำรุงไม่ได้ก็คงได้ข้ามไปใส่นู่นแหละครับ สะสมอาหารเลยล่ะครับ พี่น้องเอ๋ยเพราะเราทำไม่ทัน แต่ถ้าทำทันแล้วก็ไล่ลำดับลำดับลำดับเขาไปเรื่อยๆ มันก็จะดีนะครับ พี่น้องเอ๋ยนู่นครับแสงแดดมาครับ อยู่ในลักษณะเช่นนี้ นี่ครับ อ้าวครับ วันนี้ก็ คงมีลักษณะ มีแค่นี้ คือว่าถ้ามีน้ำค้างลงเยอะ ท่านก็ป้องกันไว้นะครับ กันดีกว่าแก้ เพราะทุเรียนถ้าติดโรคเมื่อไหร่ก็บอกตามตรงนะครับ รักษายากมากครับ แต่ละต้น โอกาสที่ตาย 80% นะครับ รักษาก็แค่ 20% นะครับที่รอดครับ สรุปแล้วก็หรือปลูกใหม่จะง่ายกว่านะครับ ที่สวนของผมนี้ถ้าทุเรียนต้นไหนติดโรคถ้าทุเรียนยังอายุน้อยๆอยู่นะครับ อายุแค่1 ปี หรือปีนิดๆเราถอนทิ้งแล้วปลูกใหม่เลยนะครับ เราจะไม่ทำการไปตัดกิ่งทาบกิ่งอะไรใดทั้งสิ้น เพราะ รากเขาก็มีโรคอยู่แล้ว เราจะไปเก็บรากเขาไว้ก็ไม่ได้นะครับต้องบอกว่าไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเทคนิคแต่ละสวนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ